สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาสอนทุกคนทำธนบัตรนะคะ เป็นรูปดอกกุหลาบค่ะด้วยงบประมาณ100 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะก็ใช้ให้เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ปีใหม่ได้เลยค่ะ มือใหม่หัดทำก็สามารถทำได้นะคะทำง่ายๆเลยค่ะ งั้นเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำดอกกุหลาบในวันนี้ ก็จะมี เป็นแบงค์ร้อยนะคะ วันนี้เราจะมาในงบประมาณ100 บาทนะคะ ฟอลาเทปค่ะ แล้วตัวนี้จะเป็นใบนะคะ ใช้อยู่ ที่4 ใบค่ะ ไม้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นค่ะลวดนะคะในการยึดติดดอกกุหลาบกับตัวไม้ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะพับธนบัตรค่ะ ครึ่งหนึ่งค่ะ แบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วเราจะพับลงอีกครึ่งหนึ่ง ให้ทั้งสองด้านชนกันแบบนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราจะกลับด้านอีกด้านหนึ่งค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเรากางธนบัตรออกค่ะแล้วพับ ครึ่งหนึ่ง นะคะ ตรงกลางแบบนี้ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราจะม้วน ขอบของธนบัตรนะคะ มาด้านนี้นะคะ คือม้วนฝั่งขวาให้ม้วนเข้าขวาบนม้วนเข้า แบบนี้ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามกันให้ม้วนเข้านะคะ แล้วกลับออกมาอีกด้านหนึ่งค่ะ ฝั่งนี้เราก็ม้วนเข้านะคะ เราก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วค่ะเราจะมาพับ ดอกกันนะคะ โดยที่เราจะใช้ลวดค่ะใส่ตรงกลาง ติดสกอตเทปนิดนึงค่ะเพื่อที่ไม่ให้ลวดมันเคลื่อนนะคะ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะเราสังเกตว่าด้านนี้เขาม้วนเข้านะคะให้พับเข้ามา ก่อนนะคะเสร็จแล้วค่ะ ด้านนี้ม้วนออกให้พับเข้ามา อันนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เรา หักพับครึ่งมา ตรงนี้ก็คือตรงกึ่งกลางของธนบัตรที่เราพับเอาไว้ แบบนี้ แล้วดึงลวดด้านนี้ออกมา พลิกอีกด้านหนึ่งค่ะ เราสังเกตนะคะว่า ด้านนี้เขาม้วนเข้านะคะ ให้เอาฝั่งนี้เข้าก่อน แล้วก็ฝั่งนี้ตามมา แล้วพับ ขึ้นมาครึ่งหนึ่ง นี้นะคะ เราก็จะบิด ด้าน ก้านของดอกไม้ พอมาถึงตรงนี้ค่ะเราจะใช้นิ้วดันค่ะ ดัน ให้เขามาประกอบกันแบบนี้ นะคะ ถ้าอยากให้ดอกไม้ของเราสวยขึ้นนะคะเราก็จะใช้ ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ไล่ตรงนี้นะคะให้เขาโค้งงอสวยงาม ทีนี้เราก็จะได้ดอกกุหลาบตูม มูลค่า100 บาทค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราจะประกอบตัวกลีบเลี้ยงของเขาค่ะ ใช้กลีบเลี้ยง1 กลีบ 3 กลีบ แบบนี้นะคะ แล้วใช้ฟอร่าเทปค่ะพัน เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้ตัว ไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ มา ประกอบเข้ากับก้านดอกกุหลาบนะคะ แล้วเราพันลงมาเลยค่ะ ใช้ใบอีกหนึ่งใบนะคะ มาประกอบ ตัวดอกกุหลาบ เราจะพันให้เขาหมดก้านเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาจับเขานะคะ จับช่อเขาให้สวยงาม นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกกุหลาบธนบัตรมูลค่า 100 บาทค่ะ อันนี้ นะคะ เราก็ทำด้วยใจของเราค่ะ ไว้ให้กับคนที่เรารักนะคะ สวยๆค่ะ ยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้นุกด้วยนะคะ ถ้าต้องการให้นุกสอนทำอะไรสามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ